สวัสดีครับพี่น้องครับ มาพี่พาน้องมา หาปลาซิวอีกแล้วมื้อนี้ นี่มากับลุงแหวงคือเก่า
เอาไกลๆเลย ให้ไกลๆนะ พูดเทียเบิ่งเนี่ยมันบ่ไกลปานใด ยามยกปลาซิวบ่ไกล
มันบ่ไกลติ
ยามโตปลาซิวมันบ่สิไกล ห่าง
มันต้องซื้อ iPhone เลยนี่ เอานี่ สูตร เหยื่อ
เบิ่งนะพี่น้องเอ้ยสุดเมีย
ข้าวคลุกกะปิ นี่มึงเอาครับ ข้าวคลุกกะปิ โอ้ยหอม คลุกแบบนี้เลยเด้อ คลุกให้เข้าๆกัน แล้วก็ดมมึงว่าหอมบ่ คลอง น้ำกำลังดีบ่ลุงนี่
นั่งดีอยู่
น้ำลง
น้ำลง
แต่ว่าบ่ถึงกับใสเป็นบ่
บ่ถึงกับใสปานใดเนาะ
เอาละ ไปตัวพี่น้องเฮา เหยื่อพร้อมแล้ว เอา เรียบร้อยแล้ว ใส่นี่เด้อ ขั้นให้เหนียวๆเลยบ่
ขั้นเหนียว
เหนียวๆเลย
ซ้ำนี่โป้เลยพี่น้อง ปิดปากมันเลย
เอาใส่หม่องช่องมันเข้านี่บ่
หม่องช่อง เข้านี่ละ
แต้มเลย
บีบเลย มันนี่มันติดเลย
ติดกับมุ้งเขาเลยตัวนี้
ติดมุ้งเลย
เอาเมืองเด้อพี่น้องเด้อเทคนิค อยู่ต่างประเทศก็เฮ็ดได้เด้อมันมีหม่องใส่เด้อ นี่ติดจังซี่เลย
เขากุ้งก็กิน
ทุกหูทุกหูคันมันถืกกินแล้วมันได้เข้าไปทางนี้เลยแม่นบ่
เขานี่ละ เขาไปนี่ละนี่พอกันเลย ดันเขาไปเอง
เอาบาดนี้เรียบร้อย
โกงวัน
ทิม แล้วก็ทิมเด้อ โอ้น้ำดีแต่ว่าก็บ่ทำใส่ อะ ทิมไปแล้วทิมจังซี่เลยเด้อ สำบายให้เนาะ โอ้ ลงคือเก่าแล้วนะ เอาละ ไปต่อพี่น้องเฮา ไปต่อครับพี่น้องจักอันลุงเฮามื้อนี้มุ้งเฮา
หาอัน
15โอ้โห15เด้อพี่น้อง มื้อนี้ ไก่ๆใส่ไก่ๆกันนึงเด้บ่ไกลกันเด้จากนี้มานี่ ต้องสมบูรณ์แบบเด้มื้อนี้ มันบ่สมบูรณ์แบบ ก็ แล้วไป
<laughs>
จังไดได้
หอยก็ได้
ระวังเด้อเหยียบหอยเด้อ
หอยนะ
ไป พุ่นน่ะ มีแนวทุ่นแรงพร้อมอย่างดี ไปแล้ว มา ต่อ ต่อ ใส่ทุกตา ใส่ทุกช่อง มันจะไปใส่เสีย
ใส่เสีย ใส่ทุกช่องมันก็ซ้ำวางอยู่ ก็ดีกว่าวางอยู่กลางๆ พี่น้องเอ้ย
วางกลางๆ มันก็
วางกลางๆ ก้อนใหญ่มันก็
ไปจอมกันอยู่หม่องเดียวเนาะ
ซ้ำไอ้ อันนี้ยายกันน่ะ ใส่เงี้ย ก้อนเงี้ย มันก็ซ้ำๆ กัน แต่ผลมันสิดีกว่ากัน ผลออกมาสิดีกว่ากัน
เออน่ะ ต้องติดต้นบัว ไปอีกแล้ว ไปลองมันต่อพี่น้อง ตั้ง 15 อัน รอมึงเด้อ รอมึงเด้อ บรรยากาศก็ดีเนาะ
ดีอยู่ อากาศเย็น
อากาศก็
อากาศตอนเย็นๆ
คือฝนสิตกนี่ เดี๋ยวรอลุ้นนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ไว้แล้ว เดี๋ยวรอมึง
โอ้ นี่ กล้องนี่
เดี๋ยวรอมึงเด้อพี่น้อง คลิปหน้าเด้อ เดี๋ยวมีคลิปต่อไป คลิปเก็บมันสิเป็นจั่งใด เราลุ้นนำกัน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ
จะเงียบไว้เจ้า